สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาทุ่งนานะครับ ทุ่งนาของเสี่ยอุทัยนะครับ วันนี้เราจะมากินต้มไก่นะครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับ ตอนนี้เสี่ยอุทัยกำลังต้มไก่ให้เรากินครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ครัวของเสี่ยอุทัยนะครับ พอดีเสี่ยอุทัยอยู่ข้างในนะครับ ไปดูนะครับ วันนี้เสี่ยอุทัยทำอะไร เมนูอะไรให้เรากินครับ สวัสดีครับ เสี่ยอุทัยครับ
ครับผม
วันนี้ได้อะไรกินครับ
แรกว่าจะลาบเป็ด เป็ดไม่มี
ได้อะไรครับทีนี้
ก็ได้ไก่สองตัว
ได้ไก่สองตัว แล้วทำอะไรครับตอนนี้
ลาบไก่
ลาบไก่
ตัวนี้รวนก่อน
อันนี้จะทำอะไรนะ
รวน รวน รวนเนื้อไก่ก่อน
รวนคือยังไง ทำให้สุกก่อนนี่เหรอ
ใช่ ใช่ ใช่
โอเค แล้ว
ทำให้สุกก่อน
มีลาบ มีอะไรครับ
มีต้ม
อันนี้ต้มอะไรเนี่ยครับ
ต้มกระดูก
ต้มใส่หม้อ
ใช่
<laughs> ตอนนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
ก็รอทีมงานอยู่ครับ
อ๋อ รอทีมงานนะครับ
รอทีมงาน
หมดไปกี่ขวดแล้วครับ
สองสามขวดนี่แหละ
สองสามขวดนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเสี่ยอุทัยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรวนเนื้อนะครับ เป็นส่วนของเนื้อไก่นะครับ จะทำลาบนะครับ แล้วก็มีต้มนะครับ วันนี้เสี่ยอุทัยเป็นเจ้ามือนะครับ เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับผมครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอนะครับ เดี๋ยวเรามาดื่มรอนะครับ ก็จะมีทั้งคู่นะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ ตอนนี้เสี่ยอุทัยกำลังทำกับข้าวนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
มันอ่อน มันสิขาดได้เด้อนะ
เอาคนไปพี่ อันนี้ทำอะไรครับ อาเสี่ยอุทัยทำอะไรครับ เอาออก พักให้เย็นนะครับ
พักให้เย็นค่อยปรุง
ค่อยปรุงนะครับ แล้วส่วนน้ำมันทำอะไรครับ เอาทิ้ง เอาไว้เป็นน้ำต้มได้ไหมครับ น้ำซุป
ต้มไม่ได้
โอเคครับ นี่นะครับ เป็นเมนูของเสี่ยอุทัยนะครับ เชฟใหญ่นะครับ วันนี้
ไม่ใช่ ที่ใส่บาตร
พริกเหรอ
มันจะโดด
<laughs>
เออ
เอา อาร์ตติดโดนมาดันโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการปรุงนะครับ ของเสี่ยอุทัยนะครับ ทำยังไงได้ ใส่แล้วครับ
พริกป่น
พริกป่น พริกตลาด พริกป่นนะครับ แล้วก็อะไรหา อันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้โอเค
นี่เขาเรียกอะไร
อันนี้ ข้าวตำ
ข้าวตำ
<laughs> ใส่ไปเลยนะครับข้าวคั่ว ต่อด้วยน้ำปลาครับ อะไรครับอ่ะ
ผงชูรส
ผงนัวนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บ
แซ่บหลายกัน
แซ่บหลายกัน อันนี้อะไรครับคน
คนให้มันเข้ากัน
<laughs>
เสียบได้แล้วเนี่ย
แซ่บเลยแนวนี้ โอ้โหสีสันครับ ดูชิมนะครับ เป็นไงบ้างครับ อันนี้พยักหน้าคืออะไร
อร่อยอร่อย
อร่อย ได้การขนาด ขัดอะไรครับ ครับใส่อะไรครับต่อไป อันนี้คืออะไรครับ
กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
ใส่พริกอีกนิด นึง
เติมพริกนะครับอีกนิด ครับ
นี่นะครับอาหาร ภาคอีสาน บ้านเฮา กินไปเร็วจม ต้องกระนกเขาเนาะ
เข้าบ่ลง
บ่แล้ว
เรียบร้อยนะครับลาบเป็ดโอ้ยลาบไก่แล้วก็
อื่นต่อ อื่นต่อกินอยู่
ต้มไก่นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับว่า ฝีมือคุณเสี่ยอุทัยเป็นไงบ้างครับ เนี่ยครับ เป็น ลาบไก่นะครับ
หาแต่เนี่ยเด็ด
จอยจอยหน่อยเนี่ย
จอจอจันจวน
โอเคครับ ก็ รสชาติเหมือนลาบเป็ดนะครับ เดี๋ยวดูต้มน้ำนะครับ ต้มกระดูกนะครับ
ไม่นั่งมันเลย
บ่ นั่งกินกินหน่อย
โอเคครับ
นี่แหละอีสานอาหารอีสานบ้านเฮา
นะครับต้อง ขอบคุณนะครับเจ้าภาพนะครับ เสี่ยอุทัยนะครับ
โอ้ยไม่
ก็จะมีแค่
แม่ทดแต่น้ำ
ต้มไก่ครับเป็ดนะครับ
บ่กินตอนเลย
แล้วก็ แจ่วนะครับ
น้ำบ่ได้ มันบ่เปื่อยกูว่า
แล้วก็มีน้ำลำไยนะครับ น้ำลำไย
เบียร์ใส่เบิดไหม
โอเคนะครับค่ำคืนนี้เราก็กินข้าวอิ่มนะครับ ต้องขอบคุณเสี่ยอุทัยนะครับ เสี่ยอุทัยมีอะไรปิดท้ายไหมครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียน กินข้าวเย็นด้วยกัน
โอเคครับ อือฮึ
ขอบคุณ
โอกา
เสี่ยนบ
สหน้านะครับมาอีกนะครับ
ครับโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่ครับ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยอุทัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ